สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำคืนวันอาทิตย์เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งอาร์เซนอลวันนี้เปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ สองสอง แบบตึงๆเลยนะครับโดยซาร่าเป็นทีเด็ดของลิเวอร์พูลในครึ่งหลังนะครับจากเกมที่ตันๆอยู่เหมือนว่าจะแพ้ไปแล้วมายิงได้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลได้หนึ่งแต้มสำคัญที่กลับบ้านไปในวันนี้นะครับ ก็ในรายละเอียดเกมวันนี้นะครับมีอะไรลึกๆกันบ้างนะครับมาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนฝั่งอาร์เซนอลวันนี้นะครับมา สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูดาบิดรายาหลังสี่คนกาเบรียลมากันเยสจับคู่เบนไวท์แบ็กซ้ายยูเลียนทิมเบอร์แบ็กขวาโทมัสปาเตออกกลางสองคนเป็นมิเกลเมริโนจับคู่เดคแคนไรซ์ปีกซ้ายกาเบรียลมาติเนลลี่ปีกขวาบุกโยซาก้าส่วนกองหน้าสองคนนะครับเป็นเลอันโดรทรอสซากับคายฮาวเวิร์ดจับคู่กันนะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้คายขออภัยนะครับบุกโยซาก้าแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์ที่ บาดเจ็บกันก่อนหน้านี้เนี่ยก็กลับคืนทัพเป็นตัวจริงเลยนะครับอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนว่าจะไม่ได้ลงแต่มาคู่เลยนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ ยังคงขาดมาร์ตินโรดิการ์ดนะครับขาดริคาโดคาราฟิโอลี่ที่เจ็บยาวนะครับแล้วก็วิลเลียมซาดิบาที่เป็นทีเด็ดสำคัญในวันนี้เลยนะครับโดนใบแดงจากเกม นัดที่แล้วไปนะครับวันนี้ก็เลยโยกเบนไว้เนี่ยมายืนแล้วก็ปาเตเป็นแบ็คขวาจำเป็นไปนะครับส่วนลิเวอร์พูลวันนี้มา สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูคิวินเคเลเฮอร์ของหลังสี่คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่อิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของกลางสามคนมีอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์จับคู่ด้านกราเวนแบกของตัวลุกเคอร์ติสโจนปีกซ้ายลุยดิอาร์ตปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าดาวินนูนเยสนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็มาในชุดที่ค่อนข้างตามคาดเลยนะครับจะมีเซอร์ไพรส์หนึ่งตำแหน่งในมุมของผมก็คือกลางรุกเนี่ยแหละครับใช้เคอร์ติสโจนออกสตาร์ทก่อนโดมินิกโซบอสไลน์นะครับนอกนั้นเนี่ยก็ เต็มสูบเลยนะครับขาดถ้าตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญสำคัญหน่อยก็จะเป็นดิโอโกโชต้าเนี่ยที่ฟิตกลับมาไม่ทันในเกมวันนี้นะครับ ส่วนรูปเกมในวันนี้นะครับครึ่งแรกเปิดมาเนี่ยก็ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดูเชิงกันอยู่ช่วงใหญ่เลยนะครับราวๆสิบนาทีเลยโดยลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่สู้ได้ดีเลยนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยแต่ก็ ความละเอียดในการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็มาพลาดเราจนได้ในนาทีที่เก้านะครับจากจังหวะที่เบนไวท์ถือว่าวางยาวมานะครับจากแดนตัวเองแล้วเป็นบุกโยซาก้านะครับที่เก็บบอลได้ก่อนที่จะเอามาลากล็อกหลบโรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลนะถือว่าหลงเหลี่ยมซาก้าเข้าเต็มๆเลยในจังหวะนี้นะครับก่อนที่เจ้าตัวจะยิงเข้าไปด้วยซ้ายไม่พลาดนะครับแสกหน้าเคเลเฮอร์เข้าไปเลยก็อาร์เซนอลออกนำ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เกมหลังจากนั้นเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่ครองบอลต่างๆเนี่ยดีกว่าตลอดทั้งจนจบครึ่งแรกเลยนะครับต้องบอกว่าจังหวะ ในการมีเดคแคนไรซ์อยู่ในสนามเนี่ยเทียบกับกาเวนแบกเทียบกับแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ค่อนข้างกินเลยถ้าเทียบในช่วงครึ่งแรกกันแล้วภาพรวมนะครับหลังจากที่นำไปแล้วเนี่ย โดย ผมมองว่าจุดที่ทำให้อาร์เซนอลครองบอลได้ดีเนี่ยผมก็มองไปที่ physical นะครับการดวลกันกลางอากาศอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลเข้าได้ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เนียนกว่านะครับคือผมเท่าที่สังเกตดูนะในบอล บอลแรกนะเผชิญกันเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะเบียดแพ้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มักจะเป็นอาร์เซนอลที่เก็บบอลสองได้ดีกว่านะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ ทำให้ทางอาร์เซนอลเนี่ยครองบอลได้ค่อนข้างอยู่หมัดเลยนะครับในช่วงเวลาพอนำไปแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องบอกว่าบังคับตามสูตรเลยให้เล่นเกมรับรัวๆนะครับโรเบอร์สันกับทางเทรนต์เนี่ยถือว่าโดนทั้งมาร์ติเนลลี่แล้วก็ซาก้าเนี่ยเล่นงานมาเรื่อยๆเป็นช่วงเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของโรเบอร์สันเนี่ยเจอซาก้าหลังจากที่ยิงลูกแรกไปแล้วเนี่ยถือว่าเสียความมั่นใจไปยกใหญ่เลยนะครับหลุยส์ดิอาร์ตอนแรกเนี่ยที่ไม่ค่อยต้องลงช่วยเกมรับเท่าไหร่เนี่ยไปมาเนี่ยต้องลงมาช่วยซ้อนแทบจะทั้งครึ่งแล้วก็เกมรุกเนี่ยแทบจะหายไปเลยนะครับทางฝั่งซาร่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าลงมาแทบจะช่วยเทรนต์ด้วยเช่นกันนะครับทางฝั่งขวาเนี่ยผมว่ามาร์ติเนลลี่ยังดวลกับเทนสนุกอยู่นะครับเพราะว่าโกนาเต้เนี่ยก็ซ้อนได้ดีฝั่งนั้นดูจะไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยถือว่า ค่อนข้างที่จะหายนะเลยนะครับสำหรับโรเบอร์สันในครึ่งแรก ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ก็ต้องบอกว่า ลูกที่ได้ประตูตีเสมอมาเนี่ยก็มาจากลูกเตะมุมนะครับในนาทีที่สิบแปดจากเทรนต์เปิดนะครับดีอาร์ตโขกชงแล้วเป็นฟานไดโขก อีก หน้าประตูเข้าไปนะครับก็เป็น หนึ่งหนึ่ง ลูกนี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องบอกว่ากลับคืนสู่เกมได้แหละที่ต้องบอกว่าโดนนำไปไม่นานนะครับก่อนที่จะเป็นช่วงที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี่แหละครับว่าเป็นอาร์เซนอลเนี่ยกดยับยับเลยนะครับ โดยเกมความจริงเนี่ยก็ จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับโดยจุดที่ผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นรองอาร์เซนอลอีกจุดหนึ่งคือความละเอียดในการเข้าบอลนะครับโดยลิเวอร์พูลเนี่ยเสียฟรีคิกระยะอันตรายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมาเรื่อยๆเลยในครึ่งแรกนะครับตามจังหวะเกมมาส่วนอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย เข้าไปในแดนอาร์เซนอลได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็การตัดฟาวล์เนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงแทบไม่มีอะไรที่อันตรายเลยนะครับแล้วแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็มาเสียฟรีคิกระยะอันตรายก่อนจบครึ่งแรกที่ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในเกมไปจนได้นะครับนาทีที่สี่สิบสามเนี่ย ดีอาร์ตไปฟาวล์ปาเต้นะครับก็เสียตรงนี้ไปก็บริเวณที่ลุ้นแล้วเปิดได้ลุ้นนะครับซึ่งเป็นจุดที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ยลูกตั้งเตะนะครับมันเปรียบเสมือนจุดโทษเลยนะครับ ก็ลูกนี้สุดท้ายมันเล่นงานลิเวอร์พูลได้จริงๆนะครับจากเดแคลนไรซ์นะครับเปิดฟรีคิกเข้าไปแล้วเป็นมิเกลเมริโน่นะครับที่ โขกโถมเข้าเต็มๆเลยนะครับลูกนี้เคลเลเฮอร์ก็โอ้โหบอลพุ่งแบบนี้เซฟยังไงก็ไม่ไหวนะครับก็เป็น สองหนึ่ง อาร์เซนอลนำตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย ถือว่าถ้าว่ากันความละเอียดนะเป็นฝ่ายที่เล่นได้ค่อนข้างละเอียดน้อยกว่าอาร์เซนอลไปในครึ่งแรกนะครับแล้วก็ part ตรงการครองบอลอาร์เซนอลก็ถือว่าเล่นได้ดีกว่านะครับครึ่งแรกเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่ค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยเลยเป็นฝ่ายที่ออกนำไปตามสกอร์เลย สองหนึ่ง นะครับ ส่วนช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลลงมาในช่วงแรกยังดูครองบอลอะไรต่างๆเนี่ยมาเริ่มได้ดีอยู่นะครับแต่พอพ้นสักนาทีที่ห้าสิบไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะมาเล่นตาม game plan ที่อาร์เตต้าต้องการเนี่ยคือเล่นซื้อเกมรับนะครับเพราะว่าเจตนาเนี่ยดูชัดเจนเลยปล่อยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มได้ครองบอลมากขึ้นนะครับจนไปประมาณเนี่ยลิเวอร์พูลเริ่มที่จะเข้าสู่เกมของตัวเองได้นะครับจุดนี้เนี่ยก็ เป็นจุดที่ผมมองว่าอาร์เตต้าเนี่ยเขาคงจะมั่นใจในเกมรับของทีมพวกเขาอะนะครับว่า ค่อนข้างที่จะ เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อาจจะ เสียหายหน่อยตรงที่วันนี้เนี่ยมันไม่มีซาดิบานะครับก็เลยจะขาดความแน่นไปตรงจุดนี้หน่อยนึงนะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงเวลานึงเนี่ยในเกมก็ทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจาะไม่ได้ง่ายๆเลยแล้วก็จุดเปลี่ยนหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือการบาดเจ็บของกาเบรียลมังกันเยสนะครับ ประมาณนาทีที่ ห้าสิบสี่นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับคือแผนนะจะมาเล่นเกมรับอยู่แล้วแล้วตัวสำคัญนะที่ต้องบอกว่าคู่เซนเตอร์คู่หลักเนี่ยเป็นซาลิบากาเบรียลนะครับตัวหลักซาลิบาไปละหนึ่ง วันนี้กาเบรียลนะครับตามไปติดสองนะครับตอนแรกเนี่ยคือเหมือนกับฝืนเล่นต่อแล้วก็ไม่ไหวนะครับต้องลงมาไปนอน รอบที่สองในสนามนะครับซึ่งคนที่ลงมาเนี่ยก็โอ้โหเป็นแฟนปืนน่าจะเสียวกันไม่มากก็น้อยเพราะว่าเพิ่งก่อความผิดพลาดมาสดๆร้อนๆกับบอลหมัดเลยนะครับก็คิวิออนะครับ ลงมาคู่กับเบนไวท์ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็บอกตรงๆว่า แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะมีความหวังมาเลยนะครับโดยรูปเกมเนี่ยก็ดูจะดีขึ้นตามลำดับด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า โอกาสในการเจาะเข้าทำเนี่ยยังคงยากอยู่นะครับจนเริ่มมีการเปลี่ยนตัวของอาร์เนอร์สล็อตนะครับประมาณนาทีที่หกสิบนะครับหนึ่งชั่วโมงของเกมผ่านไปเปลี่ยนทีเดียวสามเลย ส่งกักโบแทนหลุยส์อาร์ตนะครับที่เริ่มที่จะเงียบๆไปส่งซิมิคาร์ลงมาเติมความสดแทนโรเบอร์สันแล้วก็โดมินิกโซวอสไลก็เติมความสดตรงที่ของแม็กอลิสเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับบวกกับแม็กอลิสเตอร์ในครึ่งแรกเนี่ยติดใบเหลืองอยู่แล้วนะครับ ก็เอาโซโวเนี่ยลงมาเล่นเป็นเบอร์สิบแล้วก็ถอยโจนลงมาเล่นตรงตำแหน่งเบอร์หกตรงนั้นแทนนะครับ ถือว่าเปลี่ยนตรงนี้ลงมาเนี่ยอ่ะโซวอสไลผมมองว่า ค่อนข้างที่จะลงมาสร้างสีสันในจังหวะเกมรุกให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับตรงจุดนี้ดีเลย ส่วนทางกักโบลงมาเนี่ยผมมองว่าภาพรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับหลุยส์ดิอาซมากนะครับผมมองว่าหลุยส์ดิอาซตอนอยู่ในสนามเนี่ยค่อนข้างจี๊ดจ๊าดกว่าวันนี้ถ้าวัดกันในครึ่งแรกนะครับแต่กักโบลงมาเนี่ยก็เป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะครับจุดหนึ่งก็เข้าใจได้วันนี้ก็โดนปาเต้เนี่ยถือว่าเอาได้ค่อนข้างอยู่เลยนะครับถ้าว่ากันถึงตอนเผชิญกับทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็น ดีอาร์สหรือกักโปเนี่ยผมว่ามีแค่จังหวะเดียวเท่านั้นที่ปาเตหลงเหลี่ยมให้ดีอาร์สนะครับที่แบบโดนลากมาหลุดแล้วก็ดีอาร์สไปลากจนหลุดไปเองในจังหวะสุดท้ายนะครับผมว่านั่นเสียวสุดและนอกนั้นปาเตถือว่างานค่อนข้างเนียบเลยในวันนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ย ก็ เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนตัวตามมาชุดที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับก็เป็นยูเรนทิมเบอร์นะครับลง ลงไปนอนแล้วก็เล่นต่อไม่ไหวอีกหนึ่งคนก็เป็นคนที่เจ็บไปก่อนเกมนั่นแหละครับว่าอาจจะยังไม่ฟิตเต็มถังก็ไม่ไหวจริงๆแล้วก็นั่นแหละครับ ด้วยตัวเจ็บอาร์เซนอลที่มากมายนะเวลานี้นะครับก็ไม่เหลือออปชั่นแบ็กซ้ายที่ถือว่าไว้ใจได้เหลืออีกแล้วนะครับซินเชนโก้เนี่ยอาร์เตต้าช่วงหลังก็ไม่ค่อยใช้นะครับกลายเป็นว่าเนี่ยโอกาสมาถึงมาลูอิสเกลลี่นะครับที่ วอนมาซิตี้เนี่ยก็ลงในช่วงท้ายแบบนี้นะครับวันนี้ก็ได้รับโอกาสลงอีกหนึ่งครั้งนะครับถือว่าซินเชนโก้น่าจะอยู่ยากแล้วนะครับในลักษณะการเปลี่ยนตัวแบบนี้ โดยก็ลงมาเล่นในแบ็กซ้ายเลยนะครับส่วนชุดสุดท้ายที่อาร์เซนอลเปลี่ยนเนี่ยคือเอาความสดล้วนๆเลยนะครับลงมาไล่เป็นอีธาน เอ็นวาเนรีนะครับกับทางกาเบรียลเชซุสลงมาแทนกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็บุกาโยซาก้านะครับก็ถือว่าตามตำแหน่งเลยนะครับแต่การเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ ผมมองว่ามันเป็นการถอดทีเด็ดออกไปหมดเลยนะครับแต่ด้วยสภาพร่างกายเนี่ยมันก็ ถือว่าน่าเห็นใจจริงๆนะครับมันเป็นข้อจำกัดของอาร์เซนอลณวันนี้เลยนะครับว่า อย่างซาก้าเนี่ยคงจะเล่นเต็มไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งหายกลับมากรณีเดียวกับยูเรนทิมเบอร์เลยนะครับเท่ากับว่าในช่วงท้ายเนี่ย เกมบุกอาร์เซนอลเนี่ยผมมองว่าแทบจะหายไปเลยก็ว่าได้นะครับโดยสรุปมาจนถึงตรงนี้ภาพรวมนะ ก็เลยกันเป็นว่าเหมือนกับเป็นบอลคนละครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมของอาร์เซนอลที่ครองบอลได้ดีกว่านะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยเป็นเกมของลิเวอร์พูลจากการที่พออาร์เซนอลไปเล่นเกมรับ ที่เลือกตาม game plan มาอยู่แล้วนะครับว่าเอาให้อยู่นะครับแต่พอมีตัวเจ็บมาผสมขึ้นไปด้วยอีกเนี่ยกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยก็ ถือว่าต้อง บวกกับลิเวอร์พูลเนี่ยอัพเกมขึ้นมาด้วยนะครับตรงโซบอสไลน์ลงมามันก็เลยเป็นจุดที่สวนทางกันแล้วลิเวอร์พูลก็สุดท้ายมายิงประตูได้สำเร็จในนาทีที่แปดสิบนะครับทำนบปืนใหญ่แตกนะครับในช่วง ตรงนี้จากจังหวะเทรนต์วางยาวนะครับแล้วโมฮัมเหม็ดซาร่ากับดาร์วินนูนเยสเนี่ยวิ่งตีคู่กันมานะครับลูกนี้เนี่ยถือว่าซาร่ารู้ใจกับนูนเยสเลยนะครับปล่อยให้ดาร์วินเล่นก่อนที่จะลากมาอีกนิดเปิดเข้าในแล้วซาร่าไปอยู่ในจุดรอยิงเรียบร้อยนะครับลูกนี้ก็ไม่พลาดนะครับลูกนี้เซนเตอร์ของอาร์เซนอลทั้งคู่ก็คงจะต้องรับกันไปนะครับคิวิออกับทางเบนไวท์ลูกนี้ ก็นั่นแหละครับจุดที่ผมพูดเลยคือมันไม่ใช่เซนเตอร์ตัวหลักทั้งคู่นะครับเบนไวท์นั่นก็คือเป็นแบ็คขวาไปแล้วในช่วงหลังคิวิออก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าฝากผีฝากไข้ไม่ได้นะครับก็นั่นแหละครับเจอทีเด็ดของทางโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็เกมตื้อๆตันๆแบบนี้นะครับก็ยังคงเป็นเขาเสมอนะครับที่โผล่มา ทำประตูในช่วงสำคัญสำคัญนะครับทำให้เกมกลับมา สองสอง นะครับแล้วก็ ในช่วงท้ายในความจริงผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาลูกสามให้ได้ด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าเล่นๆไปแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะพอใจกับผลเสมอนะครับเพราะว่าส่งวาตารุเอนโดลงมานะครับแทนเกอร์ติสโจนในช่วงท้ายเพื่อเอามาเพื่อตัดเกมแล้วก็ดูเหมือนกับทางอาร์เนอร์สล็อตก็พอใจกับตรงนี้นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็ พยายามเต็มที่แล้วนะครับในช่วงท้ายเนี่ยมีเคซุสเนี่ยอ่ะมาลาก มาโดนซิมิคาร์ดนะแล้วผู้ตัดสินนะลูกนี้ความจริงนะควรได้เตะมุมด้วยนะครับบอลโดนซิมิคาร์ดแต่ก็นั่นแหละครับกรรมการพรีเมียร์ลีกอยู่ดีบางทีก็จะมึนเอาดื้อๆก็อย่างเงี้ยนะครับลูกนี้ในช่วงท้ายเนี่ยก็ให้กับลูกตั้งเตะลิเวอร์พูลถ้าอย่างนั้นนะครับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นจบเกมนะครับทดราวๆ เจ็ดแปด นาทีก็ ทำอะไรกันไม่ได้นะครับเป็นว่าจบยกแรกของบิ๊กแมตช์คู่นี้ไปนะครับเป็นว่าเสมอกันไป สองสอง แบบตึงๆเลยนะครับ สิ่งที่เห็นวันนี้นะครับก็เกมคนละครึ่งตามนั้นเลยที่บอกไปเลยนะครับ ส่วน ในรายละเอียดวันนี้นะถ้าเลือก Man of the Match สักคนเนี่ยถ้าเลือกฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยผมให้ซาร่านะครับเพราะว่า เกมลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเพลี่ยงพล้ำเลยนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยกลับมาได้แล้วความจริงเนี่ยบุกเหมือนจะไม่ได้แล้วด้วยนะครับถ้าผม ผมมองว่าถ้าไม่มีซาร่ายิงเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครสามารถเสกประตูแบบนี้ได้หรือไม่นะครับเกมยากๆแบบนี้นะผมก็คงต้องให้เขาเนี่ยแหละครับโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้ ผมก็ อยากจะให้แบบทั้งทีมจริงๆเลยนะครับเพราะว่า พวกเขาเนี่ยผมมองว่าเล่นกันด้วยระเบียบเกมรับมันดีกันจริงๆนะครับแต่นั่นแหละครับคือพอไม่ใช่คู่ตัวหลักนะครับ มันก็เลยได้ประมาณอย่างนี้ออกมานะครับในเกมวันนี้เนี่ยคือเล่น สี่ สี่ สอง เนี่ยแต่รับเหมือนสามชั้นเลยนะครับคือมีกองหลังเป็นด่านแรกคู่เซนเตอร์มีคู่กลางไรซ์เมริโนแล้วก็คู่ฮาแวร์ตทรอสซาเนี่ยก็ลงมาล้ำด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสามชั้นเลยนะคือลิเวอร์พูลเจาะไม่ได้ง่ายๆเลยในเกมวันนี้ผมอยากชื่นชม คือระเบียบเกมรับจริงๆนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้เล่นได้สุดๆจริงๆนะครับ ก็ ถือว่าน่าเสียดายนะครับความจริงถ้าเจอกันฟูๆเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาส เก็บลิเวอร์พูลได้เลยในเกมวันนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับในจังหวะฟุตบอลอะไรเงี้ยนะครับมันก็เล่นเกมยาวทั้งฤดูกาลนะครับ ก็จะใครจะตัวเป็นยังไงในช่วงไหนเนี่ยมันก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะครับในตรงจุดนี้นะครับ อ่า part ที่ผมชื่นชอบอื่นๆเนี่ยก็ผมที่เล่าไปในจังหวะเกมบ้างแล้วก็คือปาเต้นะครับวันนี้รับมือได้ค่อนข้างดีทิมเบอร์เนี่ยความจริงก็โอเคนะครับจะมาพังก็เอาช่วงท้ายเนี่ยแหละครับที่สภาพร่างกายเนี่ยก็น่าจะไม่ฟิตเต็มถังนะครับซาร่าเริ่มที่จะเลาะได้พอเขาเปลี่ยนตัวออกไปเป็นเด็กลงมาเนี่ยก็นั่นแหละครับเละเลยนะครับ ส่วนทาง ซาก้าเนี่ยก็โหผมลงมาเห็น Impact ชัดเจนนะครับถ้าเทียบกับวันบอร์นมัธเนี่ย เจซุสสเตอร์ลิงเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับซาก้าอยู่ในครึ่งแรกคือเสียวทุกช็อตจริงๆเจอโรโบซันนะครับ วันนี้ผมว่าก็ถ้าเป็นฝ่ายชนะเนี่ยก็อาจจะให้เขาได้เหมือนกันนะครับใน Man of the Match นะแล้วก็พอผลออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ ครึ่งหลังก็ไป part เกมรับซะเยอะนะครับสำหรับซาก้าแต่ก็ช่วยได้ดีนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนทางฝั่งมาร์ติเนลลี่เนี่ยครึ่งแรกผมว่าดีนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยคือดูเจาะแล้วมากจังหวะไปนิดนึงนะครับจนเริ่มจะกลับมาเป็นคนเดิมแล้วที่แฟนอาร์เซนอลน่าจะบ่นๆกันอะไรเงี้ยนะครับว่า มาร์ติเนลลี่ในจังหวะสุดท้ายบางทีก็ตัดสินใจไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนข้างหน้าฮาแวร์ตวันนี้ก็ผมมองว่าป้อแป้ไปนิดนึงแต่เกมรับเนี่ยผมว่าดีเลยนะครับทอสซาก็อาจจะเงียบๆไปหน่อยในวันนี้นะครับผมมองว่าน่าเสียดายมากทอสซาเนี่ยน่าเก็บไว้เป็นสำรองทีเด็ดถ้าสมมติทีมันฟูๆกว่านี้นะครับแต่วันนี้มันก็สถานการณ์จำเป็นต้องให้เขาลงตัวจริงจริงๆนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะเงียบๆไปในวันนี้นะครับ ส่วนประตูทั้งสองทีมนะครับวันนี้ช็อตเซฟเนี่ยต้องบอกว่าไม่เยอะทั้งคู่เลยทั้งลายาแล้วก็เคเลเฮอร์นะครับเนื่องจากว่าระเบียบเกมรับทั้งสองทีมเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับ ก็เลยเป็นวันที่ประตูเนี่ยไม่ได้เด่นกันทั้งสองทีมไปนะครับ ภาพรวม เกมวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับ ทิ้งสุดท้ายก็คือความละเอียดในการเข้าบอลเนี่ยผมว่าวันนี้นะอาร์เซนอลค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับ แบบ ผมลืมพูดหนึ่งจังหวะเลยคือในช่วงท้ายนะคือแบบมัน มีลูกเคอร์ติสโจนเนี่ยไปสกัดหน้าประตูตัวเองไม่ดีเนี่ยเกือบจะเสียจุด เสียประตูไปเหมือนกันดีที่จังหวะนั้นเนี่ยมันโดนเรียกฟาวล์ก่อนโอ้โหจังหวะนี้ก็เสียวใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจังหวะ การเลือกเล่นบอลต่างๆเนี่ยมันก็ดูจะค่อนข้างเสียวๆเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับ ยังดีที่มีซาร่านะครับเลยรอดมาได้ในเกมวันนี้ครับเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะพูดคุยรายละเอียดที่ไฮไลท์ไฮไลท์เนี่ยหมดประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตึงๆไปนะครับถือว่าลิเวอร์พูลก็เสียจ่าฝูงไปก่อนนะครับในเวลานี้เนื่องจากว่าเสมอโดนแมนซิตี้แซงกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยตอนนี้ ก็หัวตารางเบียดกันเดือดนะครับแมนซิตี้เตะเก้ามียี่สิบสามคะแนนลิเวอร์พูลก็เตะเก้ามียี่สิบสองส่วนอาร์เซนอลเนี่ย เตะเก้ามีสิบแปดนะครับตามตอนนี้ก็ห้าคะแนนแต่ไม่ใช่ช่องที่ห่างอะไรมากนะครับคิดว่าการเสมอเกมวันนี้กับสภาพที่เป็นอย่างนี้ของอาร์เซนอลก็ค่อนข้างน่าพึงพอใจแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปเรียกความมั่นใจต่างๆในเกมถัดมา ให้ไวนะครับอาร์เซนอลเพราะว่าจะไปสะดุดแบบวันบอลหมัดเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ โดยในนัดถัดไปของทั้งสองทีมเนี่ยก็จะเป็นศึกคาราบาวครับนะครับก็ให้ตัวสำรองได้เรียกฟอร์มกันนะครับให้ อาร์เซนอลเนี่ยจะไปเจอกับเปรสตันโดยออกไปเยือนส่วนทางลิเวอร์พูลนะ เจอกับไบรตันโดยออกไปเยือนเช่นกันนะครับก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะงานหนักกว่าหน่อยแต่ก็เชื่อว่าทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็น่าจะ rotation ทีมเช่นกันเนื่องจากว่าโปรแกรมเนี่ยมันก็โอ้โหทีแบบเอาเรื่องเลยนะครับแชมเปี้ยนลีกบอลลีกแล้วก็เนี่ยมาบอลถ้วยอีกนะครับ ก็เดี๋ยวก็ตามมาต่อได้กลางสัปดาห์เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับอ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ช่องทางทางด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ